ลักษณะอุปนิสัยของผู้ที่เกิดปีมะเส็งหรือว่าปีงูเล็กค่ะ ผู้ที่เกิดในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก สองพันห้าร้อยแปด สองพันห้าร้อยยี่สิบ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพันห้าร้อยแปดสิบ ค่ะ อุปนิสัยของคนที่เกิดปีมะเส็งนะคะ จะเป็นคนที่สุภาพและมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากเลยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังเป็นคนที่มีอารมณ์ขัน คุยเก่ง ชอบแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แต่ก็เป็นคนที่มีความขี้เบื่ออยู่ในตัวเองค่อนข้างที่จะสูงมากเลยค่ะ เป็นคนที่มุ่งมั่น อดทน สุขุม ถ้าใครแรงใส่ก็จะตอบโต้ไปในทันทีเลยค่ะ และจะเอาคืนโดยที่ไม่รีรอเลยนะคะ เป็นคนที่ชอบให้คำปรึกษา แต่ไม่ชอบฟังข้อเสนอแนะจากคนอื่นเลยค่ะ เวลามีสถานการณ์ที่คับขันนะคะ คุณดูเหมือนเป็นคนที่อวดดีและเห็นแก่ตัว แต่พอทุกอย่างคลี่คลายไป คุณก็จะกลายเป็นคนที่สงบนิ่ง เจียมเจียม และน่ารักมากเลยนะคะ คุณจะมีความสุขที่สุดเลย ถ้าได้พูดถกเถียงหาเหตุผลและมุมมองใหม่ๆจากคนรอบข้างนะคะ และคุณก็ยังเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับ ดึงดูดผู้คนให้อยากเข้าใกล้ ในสายตาของเพื่อนฝูง คุณเป็นคนที่น่าเชื่อถือศรัทธา ความสัมพันธ์จึงมีความยั่งยืนและยาวไกลมากๆเลยค่ะ คนปีงูนะคะ เมื่อตกอยู่ในห้วงของรักแล้ว จะโรแมนติกหวานแหววอ่อนโยน มีอารมณ์ขันและอ่อนไหวอย่างที่สุดเลยค่ะ คุณชอบให้คนรักอยู่ในการดูแลของคุณนะคะ และคุณก็ยังเป็นคนที่หวงแหนสิ่งของมากเลยค่ะ และบุคคล คนที่คุณรักนะคะ คุณจะไม่อยากให้ใครเข้าใกล้เลยค่ะ สำหรับการเป็นพ่อแม่ คุณจะเป็นพ่อแม่ที่ปกป้องลูก และพร้อมที่จะเข้าใจลูกอยู่เสมอค่ะ คนปีงูนะคะ เขาทำงานได้หลากหลายค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ฉลาดและก็มีความทะเยอทะยานค่อนข้างที่จะสูงมากค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานเลยนะคะ เพราะว่าคนปีงูเป็นคนที่มีความคล่องตัว มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองที่ค่อนข้างที่จะดีค่ะ รับสถานการณ์อะไรได้ค่อนข้างที่จะเยอะมาก เพราะฉะนั้นไม่ว่าอาชีพอะไรนะคะ คนปีงูก็สามารถที่จะโดดเด่น และทำมันได้ดีมากๆเลยทุกๆอาชีพค่ะ ในความกังวลของคนเกิดปีงูแทบจะไม่มีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีความสุขมากๆเลยค่ะ ไม่ค่อยคิดเล็ก ไม่ค่อยคิดน้อยนะคะ แต่บางครั้งคุณก็อาจจะเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองมากจนเกินไป จนลืมที่จะฟังคนรอบข้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้คนปีงูฟังคนอื่นบ้างนะคะ อย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์รวมจักรวาลมากจนเกินไปค่ะ นักษัตรของคนปีงูนะคะก็คือเป็นธาตุไฟค่ะ จึงต้องระวังโรคที่เกี่ยวกับหัวใจ ชีพจร ลำไส้เล็ก และลิ้นนะคะ การได้กินอาหารที่มีรสขมนะคะ จะช่วยบำรุงธาตุให้คุณแข็งแรงค่ะ ในเมื่อเราทราบนะคะว่าการทานอาหารรสขมจะทำให้สุขภาพของคุณดีขึ้นนะคะ ช่วยปรับธาตุไฟของคุณดีขึ้น คุณก็ควรที่จะหาอาหารที่มีรสขมมารับประทานบ่อยๆนะคะ หัวใจชีพจรเป็นสิ่งที่เราต้องควรดูแลและระมัดระวังค่ะ พยายามอย่าตื่นเต้นกับเรื่องใดๆมากจนเกินไปนะคะ ทำจิตใจให้ดีๆค่ะ ทำสมาธิบ่อยๆนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะนั่งสวดมนต์ภาวนา นั่งสมาธิก่อนนอนทุกวันก็ดีค่ะ เพราะการนั่งสมาธิจะทำให้จิตใจของเราแน่วแน่และมั่นคงมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อมีอะไรมากระทบเราจะได้ไม่ตื่นเต้นจนเกินไป จะได้ไม่มีผลกระทบต่อจิตใจและชีพจรของเราค่ะ ปีมะเส็งเขาจะมีลักษณะเฉพาะก็คือเป็นคนที่พูดจาน้อยนะคะ เป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดมากค่ะ มีหน้าตาน่ารัก ใครเห็นมักจะติดตาต้องใจนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีมะเส็งเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยค่ะ เป็นคนพูดน้อยๆ แต่ถ้าได้พูดแล้วนะคะ ใครได้ฟังก็มักจะหลงไหลในคำพูดของคนเกิดปีมะเส็งมากๆเลยค่ะ และคุณก็มีจุดเด่นมากๆเลยตรงที่คุณเป็นคนที่มีความฉลาดหลักแหลม รักการเรียนรู้แล้วก็ เป็นคนที่ใฝ่หาความรู้ใส่ตัวเองอยู่ตลอดเวลา มีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องค่ะ เป็นคนที่ทำอาชีพได้หลากหลายมากเลย ไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดๆก็ตาม คนปีงูก็จะทำอาชีพได้หลากหลายเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ใฝ่เรียนใฝ่รู้และพัฒนาตัวเองอยู่ต่อเนื่อง นี่เองนะคะที่ทำให้คนปีงูประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในทุกๆอาชีพที่ตัวเองทำเลยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ คนปีงูก็ยังมีจุดอ่อนอยู่เลยค่ะ คือเป็นคนที่ชอบหลงตัวเองเป็นที่หนึ่งเลยนะคะ ไม่ชอบฟังใครๆค่ะ จะเอาตัวเองเป็นศูนย์รวมจักรวาลค่ะ เมื่อตัวเองคิดอะไรแล้วนะคะ ก็มักจะยืนหยัดในความคิดของตัวเองโดยที่ไม่ค่อยฟังคนรอบข้างค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทราบแบบนี้แล้วนะคะ เราต้องทำตัวเป็นกลาง ทำใจเป็นกลางด้วยค่ะ ใครมาเสนอแนะอะไรนะคะ เราก็ควรจะรับฟังเขาด้วยค่ะ ไม่ใช่ว่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งอยู่อย่างเดียวนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือคนเกิดปีมะเส็งจะเป็นคนที่ค่อนข้างตระหนี่มากเลยค่ะ ไม่ชอบใช้จ่ายอะไรที่เกินตัวเลยนะคะ แต่มองแล้วนะคะ ตรงนี้ไม่น่าจะเป็นจุดอ่อนนะคะ น่าจะเป็นจุดแข็งมากกว่าค่ะ เพราะว่าคนปีมะเส็งเป็นคนที่เก็บเงินเก่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็รู้จักการที่จะใช้จ่ายเงินทองให้มีประโยชน์กับตัวเองมากที่สุดค่ะ ตรงนี้ไม่ถือว่าเป็นจุดอ่อนนะคะ แต่คุณแม่แชร์ดวงถือว่าเป็นจุดแข็งของคนเกิดปีมะเส็งและเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยค่ะ ที่เป็นคนรู้จักการเก็บเงินนะคะ แล้วก็ตระหนี่ในการใช้จ่ายค่ะ คนเกิดปีมะเส็งนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ มักเป็นที่รักของผู้อื่นนะคะ พูดน้อยและไม่ชอบนินทาว่าร้ายใครนะคะ และมีมารยาทดีมากๆค่ะ คนปีนี้นะคะไม่เคยขาดเงินเลยค่ะ คนเกิดปีมะเส็งเป็นคนช่างคิด เป็นคนฉลาด และเป็นคนที่มุ่งมั่นมากเลยค่ะ ถ้าหากว่าจะทำอะไรแล้วนะคะ ไม่มีทางที่จะทิ้งกลางคันค่ะ เป็นคนที่มุ่งมั่นทำอะไรต้องสำเร็จเท่านั้นค่ะ ด้วยความที่เป็นคนที่มุ่งมั่นในทุกๆสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ เมื่อใครมาเจอมาเจอคนปีมะเส็งก็มักจะประทับใจ และชื่นชมชื่นชอบคนปีมะเส็งมากเลยค่ะ คนปีมะเส็งนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีค่ะ เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นมากเลยนะคะ และมีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องยกให้กับคนปีมะเส็งเลยก็คือเรื่องสัมผัสที่หกค่ะ เขาจะเป็นคนที่มีสัมผัสที่หกในการตัดสินใจแนวเรื่องต่างๆได้ดีเลยค่ะ ถ้าหากว่าใครนะคะมีเพื่อนที่เกิดปีมะเส็งนะคะ ถ้าเราคิดที่จะทำอะไรสักอย่างแล้วคิดไม่ออกนะคะ ปรึกษาคนที่เกิดปีมะเส็งได้เลยค่ะ เพราะว่าคนที่เขาเกิดปีนี้เขามีสัมผัสที่หก สามารถที่จะมองเห็นอะไรในสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะ ให้เขาเป็นคนช่วยตัดสินใจหรือว่าแนะนำในสิ่งที่เราอยากจะได้คำแนะนำ รับรองค่ะว่าคุณจะได้รับคำแนะนำดีๆจากคนเกิดปีมะเส็งแน่นอนค่ะ แม้ว่าคนปีมะเส็งจะเป็นคนที่พูดน้อยนะคะ แต่ถ้าได้พูดแล้วมักจะพูดอะไรที่เกินความจริงค่ะ อีกอย่างก็คือโกหกเก่งนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่เอาตัวรอดได้ทุกครั้งเลยนะคะ คนเกิดปีนี้ชอบหวานเสน่ห์ แถมยังมีเซ็กจัด แต่ไม่น่ารังเกียจจนเกินไปนะคะ คนทั่วไปจึงพากันมาหลงรักคนปีนี้อย่างหัวปักหัวปั๊มค่ะ เพราะว่าคนเกิดปีมะเส็งเป็นคนที่โรแมนติก แต่ก็มีความขี้หึงมากๆเลยนะคะ ชอบคาดหวังในสิ่งที่ต้องการสูง ต้องการความรู้สึกมั่นใจ และปลอดภัยอยู่เสมอค่ะ สำหรับความรักของคนเกิดปีนี้นะคะ มักจะมีแฟนเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่มากรัก เลยต้องเจอกับเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับความรักซะจนน่าปวดหัวเลยค่ะ มักมีความรักแบบร้อนแรง ประเภทเจ้าชู้จนจับตัวไม่ทันเลยนะคะ บางคนอาจมีคู่ควงแทบไม่ซ้ำหน้าเลยค่ะ เพื่อแสดงความเป็นคนมีเสน่ห์ ถึงแม้ว่าจะไม่หล่อหรือว่าไม่สวย แต่สาวแก่แม่ม่าย พ่อม่ายทั้งหลายนะคะ ก็มารุมตอมกันหึงเลยค่ะ เพราะว่าพูดเก่งช่างเอาอกเอาใจ และหวานเสน่ห์เก่งมากๆเลยค่ะ แม้ชาวงูเล็กจะเข้าข่ายประเภทเจ้าชู้นะคะ แต่ถ้าได้ใครมาเป็นแฟนแล้ว บอกได้เลยค่ะว่าขี้หึงที่สุดเลยนะคะ ห้ามใครยุ่งเด็ดขาด ที่สำคัญชอบเอาแต่ใจตัวเองเป็นที่หนึ่งเลยค่ะ ใจร้อน คนเกิดปีนี้นะคะ มีรักมากก็จริง แต่มักจะหาคู่ที่แท้จริงไม่ค่อยมีเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่รักง่ายหน่ายเร็วนั่นเองนะคะ นี่ก็คือลักษณะอุปนิสัยของผู้ที่เกิดปีงูหรือว่าปีมะเส็งนะคะ เป็นคนอ่อนหวานน่ารักพูดเก่งหวานเสน่ห์ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยค่ะ ก็เลยมักจะมีคนที่มาตกหลุมรักได้บ่อยๆนะคะ อะไรเป็นสิ่งที่ดีเราทราบแล้ว เราก็ทำต่อไปค่ะ แต่อะไรที่เราดูแล้วนะคะว่ามันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เราก็นำมาปรับปรุงตัวเองได้ค่ะ ถ้าหากว่าใครนะคะมีเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเกิดปีมะเส็งหรือว่าปีงูนะคะ แชร์ไปให้เพื่อนๆญาติๆพี่น้องของเราฟังด้วยนะคะ และถ้าหากท่านชื่นชอบการนำเสนอการแชร์ดวงของคุณแม่แชร์ดวง ฝากให้กำลังใจคุณแม่แชร์ดวงด้วยนะคะ การกดไลค์กดแชร์เป็นการส่งกำลังใจที่ดีให้กันและกันเลยค่ะ และถ้าหากว่าท่านใดยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะถ้าคุณแม่แชร์ดวงได้ลงคลิปใหม่ๆ เราก็จะได้เจอเจอกันก่อนเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันมาโดยตลอดค่ะ สวัสดีค่ะ